กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกคนนะผมวันนี้ก็มาพบกับ johnnyx นะครับผมวันนี้เราจะมาหาปราสาทในเกม Minecraft นะครับผมนั่นก็คือ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะนั่นก็คือมันเป็นปราสาทในเกมนะทุกคน และผมได้ mark จุดไว้แล้วนะว่าปราสาทมันอยู่ตรงไหนนะทุกคนแล้วอุปกรณ์ที่ผมจะใช้นั่นก็คือเตียงแล้วก็อาหารอีกนิดหน่อยนะครับผมพร้อมด้วย ขวานฟ้าหน้าดำนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกันว่าปราสาทนะผมในเกม Minecraft มันจะเป็นยังไงนะครับผม เหลือเรียกเหลือเรียกอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือแบบว่า ไม่รู้นะผมต้องไปดูตัวจริงแล้วกัน ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ผมเรียกว่ามันเป็นว่ามันเป็นปราสาทอะนะทุกคน อ่า การเดินทางนี้น่าจะเป็นยืนยาวนานมากนะผมบอกก่อนนะ ว่าการเดินทางนี้อาจจะนานมาก อันนี้คืออะไร เดี๋ยวผมค่อยลงมาสำรวจนะตรงเนี้ย ไม่น่าจะมีอะไรน่าสนใจ จอนขอ นั่นไงนั่นไงนั่นไงผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว นี่ไงทุกคนทุกคนเห็นยัง มันเป็นหมู่บ้านนี่ว่า มันเป็นหมู่บ้านทะเลทรายทุกคน อ่า ผมเจอหมู่บ้านนะ ก็ว่าจะไปหาปราสาทดันเจอหมู่บ้าน หมู่บ้านก็ดี อ้าวอย่างนี้ก็ดีเลย อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะหมู่บ้านอ่ะ อันนี้มันคือหมู่บ้านทะเลทรายนะ บ้านทะเลทรายที่ มันไม่มีอะไรเลย น่าปราสาท โอเค ตรงนี้ต้องไปอีกนะทุกคน เจอหมู่บ้านทะเลทรายแต่ มันยังเจอของที่ยังไม่น่าสนใจอะนะ แล้วผมจะไปหาปราสาทนะ เดี๋ยวเรามาดูมุมสูงกันบ้างดีกว่าเนาะเพราะว่าเพิ่มสีสันให้กับเกมเราหน่อยนะครับทุกคนนะผมตอนนี้ก็ถึงตอนมืดแล้วนะคือแบบมันมืดแล้วก็ต้องน่าจะมีปีศาจนะทุกคนผมขอนอนขออนุญาตนอนแล้วผมจะหาเรื่องเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะมาหาเรื่องไอ้ตัวนี้นะทุกคน นี่ครับ คือแบบ เหมือนเหมือนเหมือนมันแบบอยากมีเรื่องนะ นี่ ผมจะมาหาเรื่องมันนะทุกคน แต่ ขอบู๊ก่อนดีไหม อุ้ยเจอละผมเจอละผมเจอละโจทย์ ขอนอนก่อนก็ได้เฮ้ยนอนไม่น่าจะได้ละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเอาเตียงก่อนไปเอาเตียงก่อน เดี๋ยวผมจะนอนที่บ้านนะทุกคน โจทย์น่าจะหนักอยู่โจทย์น่าจะหนักพอสมควร ตอนนี้อยู่ที่บ้านละ นอนก่อนนอนก่อน โอเคทุกคนเหมือนจะมี ซอมบี้มันอยู่หน้าบ้านผมนั่นน่ะ หาแล้วโจทย์หยาบแล้วผม เจอโจทย์หยาบแล้วมาดิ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  หวานครับผม อุ้ย นอนได้ปะนอนไม่ได้นะมันมีซอมบี้ตรงไหนอีกอะ ถ้าเกิดมันมีซอมบี้อยู่ข้างๆมันจะนอนไม่ได้นะทุกคน แต่ไม่น่าจะมีแล้วนะ โหผมคงจะไม่ออกมาตีข้างนอกอะนะทุกคน หรือว่าถ้าเกิดนอนไม่ได้ก็โอเค นอนได้ละ ทุกคนมาถึงผมก็ต่อสู้กับแบบว่าเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอย่าเข้ามาใกล้กับผมนี่ครับผมอันนี้มันคือมอมมี่นะทุกคนถ้าเกิดตอนเช้ามันก็จะไม่ตายนะทุกคน โอ้โหเดี๋ยวเราจะไป เอ่อผมว่าใช้โดมบินสำรวจดูก่อนแล้วกัน ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ โอเค โดมผมก็กำลังจะบินสำรวจอยู่นะ ดูแถวนี้ซิว่ามันมีอะไรบ้างไหม ไม่น่าจะมีอะไรนะทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเก็บของก่อนแล้วกัน ในโดมผมนี่แหละ โอเค ทุกคนน่าจะเห็นผมแล้วล่ะนี่ไงผมอยู่ตรงนี้ เพราะเขาให้ เพราะเขาให้โอเคทุกคน นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ ขอดูก่อนนะครับผมจะขอดูพิกัดก่อนว่าจะไปไหนต่อได้ ยี่สิบสี่ สองร้อยยี่สิบแปดนะทุกคนสองร้อยสี่แปดสองร้อยสี่แปด อ่ะเราไปเลยละเราไปเลยละมันไม่ใช่ตรงนี้ สองร้อยสี่แปดตรงไหน โอเคสองร้อยสี่แปดนะ ก็มาหน้าหลักแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปตรงที่แปดร้อยแปดแปดไอ้แปดร้อยศูนย์แปดนะ แปดร้อยศูนย์แปดนะทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอวิหารทะเลทรายจริงหรือเปล่านะผม แต่มันเป็นการเดินทางอะเนาะ ไปครับ มันต้องค่อยๆไปอะวันนี้ไงผมเจอแล้วผมบอกแล้ว มันไม่มีการผิดเป้าหมายมันล็อกเป้าหมายผมล็อกถูกต้องหมดทุกอย่าง โอเคทุกคนนะผมโอ้โหใครเป็นแบบปิดโลวะเนี่ย วิหารทะเลทรายก็คืออันนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อน โอเคในวิหารทะเลทรายมีอะไรหรอ เริ่มแรก มันจะมีสมบัตินะครับผม ที่ฝังลึกลงมาในนี้ โอ้พร้อมซอมบี้ อุ้ย อะไรอะ ประเทศไทยอุ้ย ซอมบี้มันจะมาอยู่อะไรตรงนี้ มาดิ เอาจริงก็มา ผมว่าใจสู้แล้ว มาดิ มาดิมาดิ วัดได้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 เนี่ยครับผมผมบอกแล้ววัดได้ใจเองต้องสู้ด้วย โคตรหลอนนะผมพูดตรงๆนะโคตรหลอนนะ โอเค ตอนที่เราจะไปวิหารทะเลทรายนะผมขอย้ำก่อนว่า อย่าไปตีตรงนี้เป็นเด็ดขาด มันเป็นกับดักนะทุกคนตรงเนี้ย เนี่ยไอ้ตรงจุดๆเนี่ยมันคือกับดักนะทุกคนอย่านะผม ฮะ เฮ้ย ทำไมมันไม่มีกล้องอ่ะประเทศไทย ไม่เป็นไรทุกคนไม่มีกล้องไม่เป็นไรแต่มันยังมีระเบิดให้ผมอยู่ คือแบบ กล่องมันหายไปไหนอะที่จริงมันยังมีกล่องนะทุกคน ที่จริงมันยังมีกล่องอยู่ตรงเนี้ย วางเอาไว้อะนะ แต่มันหายไปไหน คือแบบ มันหายได้ด้วยเหรอ เฮ้ย <laughs> โคตรสุดอะเฮ้ย ผมเล่นมาผมเคยเล่นมามันมีกล่องทำไมมันไม่มีกล่องวะ คือแบบงงอะทุกคน โอเคทุกคนนะผมตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกเป็นที่เสร็จเป็นอันเสร็จสิ้นนะคือแบบ ผมรู้สึกเซ็งๆไม่หน่อยนะว่า มันไม่เจอกล่องได้ไงนะ งงเลยอะกล่องมันไม่มีให้ผมได้ไงอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน รู้สึกแบบเสียเซลล์อะไรนิดหน่อยนะคือ ปกติมันต้องมีกล่องให้อะจริงๆ มา ถึงบนยอดแล้วนะ ภูเขาที่หิมาลัย เอ่อ ดึกดื่นแล้วแต่วิวโคตรสวยอะ นี่เดี๋ยวผมจะใช้โดรนบินขึ้นมานะครับผม นี่วิวยามเย็นยังสวยเลยเห็นปะ โอ้โหคือแบบ เหมือนยามพระอาทิตย์ตกอะนะทุกคนยังสวยเลยผมชอบมากเลย เฮ้ย นี่ไงหมู่บ้านนะ นี่ หมู่บ้านที่ผมผ่านมา โอ้โหเวลาผมขี่โดมนี่แบบมันช่างเท่มากเลยนะทุกคน อย่างดีอ่ะโอ้โหแล้วดูดิดูดิ โอ้โหนี่คือผมเองนะทุกคน เอ้ยผมหรือเปล่าไม่ใช่ซอมบี้เหรอดึกดื่นขนาดนี้แล้วน่าจะมีซอมบี้นะทุกคน ตายแล้วผมเฮ้ยหมู่บ้านหมู่บ้านมิเรเจอร์นะทุกคน เฮ้ยมันน่าจะอยู่ไม่ไกลสำหรับเรานะ โคตรโชคดีเลยอ่ะอืมตอนนี้ผมบินหาตัวเองอยู่ โอเคผมเจอผมแล้วนะ ฮัลโหล โบกมือทักทายเพื่อนๆหน่อยแล้ว นี่ครับผมเต้นโชว์ไปหนึ่งรอบ นี่ โบกมือทักทายดินี่ครับผมนี่ก็คือผมเองนะเฮ้ยทุกคนมันดึกแล้วนะ ผมอาจจะมีซอมบี้มาโอ้ซอมบี้มาแล้วทุกคน โอ้ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วทุกคนซอมบี้มา ซอมบี้น่าจะเข้ามาใกล้ผมแล้วผมขอนอนก่อนประเทศไทยอะไรก็ได้ครับผมตอนนี้ขอนอนก่อนแล้วกันแล้วผมไปเจอหมู่บ้านซีเรนเจอร์นะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปแล้วกันจะไปหมู่บ้านแล้วกัน โอเค ครับผมนี่ไงเห็นปะซอมบี้ หมู่บ้านผมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ตรงนี้ปะ ผมเดาเอานะ โอเค ใช่ไหมไม่ใช่ทุกคน หมู่บ้านไม่ใช่อยู่ตรงนี้ หมู่บ้านน่าจะอยู่ทางนี้เออนี่ไงผมจำทางนั่นไงผมเจอหลังคาแล้วผมเจอหลังคาหมู่บ้านแล้วผมรอดตายแล้วทุกคนตอนเนี้ย โอ้ย การเอาชีวิตรอดแบบมันไม่ได้อะไรไปเลยนะ คือแบบ ไม่น่าเลย ตอนนี้ข้าขอตัวที่แบบมีประโยชน์ให้ข้าหน่อยหมู่บ้านที่เคย เคยพบเคยเจอเคยพบเคยเห็น หมู่บ้านนี้เคยพบเคยเห็นมาแล้ว บอกเขาให้ ผมนึกว่าไม่เจอซะแล้ว โอ้ยแทบตาย คือไปไม่ได้อะไรเลยนะ โอเคทุกคนวันนี้ขอจบ อี พี เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ ต่อไปเป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับผม บ๊ายบายครับ อี พี นี้โคตรเซ็งเลยจริงๆ